พระพุทธประธานทรงเครื่องในพระอุโบสถอุทกสีมา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ ถูกสร้างขึ้นจากผู้มีจิตศรัทธา คือนายแพทย์รัศมี และนางสมปองวรรณิศรที่ได้ถวายที่ดินเนื้อที่กว่า แปดสิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน สามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ เพื่อจัดสร้างเป็นศูนย์กลางการศึกษาของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยเสด็จพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้กำหนดให้มีพิธีวางศิลาฤกษ์ ณ วันที่ สิบสาม ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในปีเดียวกันนั่นเองค่ะ สำหรับความเป็นมาของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยทางพระพุทธศาสนา ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ทรงสถาปนาขึ้นที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เพื่อเป็นที่ศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง เปิดสอนมาตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ จนถึงบัดนี้ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ขยายการศึกษาไปทั่วภูมิภาค แต่ทว่าตัวมหาวิทยาลัยในส่วนกลางที่วัดมหาธาตุมีสถานที่คับแคบ ไม่สามารถขยายงานให้เป็นศูนย์กลางของวิทยาเขตและวิทยาลัยสงฆ์เหล่านั้นได้ค่ะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่อำเภอวังน้อยแห่งนี้ จึงเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่เป็นส่วนต่อขยายในการพัฒนาการศึกษาทางด้านพระพุทธศาสนา ให้แก่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ คำว่าสีมา คือขอบเขตดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของพระสงฆ์ โดยส่วนใหญ่แล้ว เราจะเห็นสีมาที่ทำมาจากหินที่วางอยู่รายล้อมรอบพระอุโบสถ แต่ก็มีสีมาอีกชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าอุทกสีมา ซึ่งเป็นสีมาที่เป็นน้ำนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นแม่น้ำเราจะเรียกว่าณทีสีมา แต่ถ้าเป็นมหาสมุทรเราจะเรียกว่า สมุทรสีมา แต่ถ้าเป็นพระอุโบสถแห่งนี้นะคะ เราจะเรียกว่าชาตะสีมา ก็เพราะพระอุโบสถแห่งนี้บริเวณสระน้ำจะเป็นสระน้ำธรรมชาติ แล้วก็จะมีน้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะ พระอุโบสถแห่งนี้จึงเป็นอุทกสีมาที่หาชมได้ยากอีกแห่งหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ สำหรับพระอุโบสถแห่งนี้ อดีตพระพรหมมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์หรือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ และคณะพุทธศาสนิกชน เป็นผู้อุปถัมภ์การก่อสร้างจนเสร็จสมบูรณ์ เมื่อขึ้นบันไดมา ด้านซ้ายมือ จึงได้เห็นศาลาที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ส่วนศาลารายรอบพระอุโบสถก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆทั้งเจ็ดปาง ซึ่งก็คือพระพุทธรูปปางประจำวันค่ะ ภายในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม ประกอบไปด้วยภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า และพระบรมวงศานุวงศ์ และภาพของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุค่ะ และที่สำคัญ พระพุทธรูปองค์ประธาน เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์ที่สวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และพระพุทธรูปองค์สำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อำเภอวังน้อยแห่งนี้ ก็คือพระพุทธประธานทรงเครื่องที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั่นเองค่ะ ได้เข้ามากราบพระพุทธประธานทรงเครื่อง พุทธศาสนิกชนที่มีความเลื่อมใสในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะต้องอิ่มใจที่ได้บูชาพระพุทธรูปทรงเครื่องที่งดงามด้วยพุทธลักษณะ และการตกแต่ง เปล่งปลั่งด้วยวรรณะสีทองอร่าม ด้วยปิดทองคำแท้ตลอดทั้งองค์ นอกจากนี้ เครื่องทรงนับแต่สร้อยสังวาล กรองพระศอ อินทนู กันเจียก มงกุฎ ล้วนแต่ประดับด้วยอัญมณีล้ำค่าทั้งสิ้นค่ะ พระพุทธประธานทรงเครื่ององค์นี้ เป็นพระพุทธปางปราบพระยาชมพูบดี ดังนั้นการที่ได้มากราบสักการะพระพุทธประธานองค์ใหญ่ในมหาวิทยาลัยสงฆ์ นอกจากจะทำให้บังเกิดความเป็นสิริมงคลแล้ว ก็ยังจะได้อธิษฐานจิต น้อมเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสรณะตราบจนชั่วชีวิตอีกด้วยค่ะ พระพุทธประธานทรงเครื่อง ประดิษฐานอยู่ที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตั้งอยู่ที่เลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ